แมวเหมียวเพชรดำน้อยเพชรดำน้อย ครับหลวงปู่ มาดูงานครับดูงาน <laughs> หลังจากเก็บกวาดไปเมื่อตอนเช้านี้ ตอนนี้ก็ดูสะอาดสะอ้านดีเนาะ สะอาดสะอ้านดี เห็นแล้ว ก็สุขใจ สุขใจได้ได้ทำความดี เก็บกวาดเสนาสนะวัดวาราม ดูแลชื่นใจมีความสุข สุขคนเดียวไม่ได้ครับ ต้องนำภาพความสุข ความสวยงาม ความร่มรื่นร่มเย็น ความสะอาดสะอ้าน ของพุทธสถานวัดโป่งชัยให้กับ ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมด้วย ได้เกิดปิติสุขไปด้วยกัน ถึงแม้ว่า ใบไม้จะร่วงลงมาอีก แต่ถ้าเราได้ทำแล้ว ก็จะดู ดูสะอาดสะอ้านดีนะ กับตรงนี้ที่ เป็นวิหารพระปรินิพพานครับ ตอนนี้มีไก่เข้าไปอยู่ตรงนั้น ก็ ในโอกาสต่อไปก็จะเก็บจะทำให้เรียบร้อย สะอาดสะอ้าน ไปให้กับสาธุชนได้เข้ามากราบไหว้พระกันเนาะ ตอนนี้มีไก่เข้าไปไข่อยู่ตรงนั้นครับ ในโอกาสหน้าจะทำบ้านให้เขาอยู่ทางหาก แยกออกไปจากที่ที่ตรงนี้เขาก็ได้อยู่มีที่ ที่หลับที่นอนที่ ฟักไข่ของเขาเนาะ ครับตรงนี้เก็บทำแล้ว เก็บทำแล้วกวาดกวาดก็ เก็บกวาดปัดเป่าใช้เครื่องเป่าเนาะเป่าเสร็จแล้วก็ ใบมันเยอะเนาะ ก็ก็ ทยอย เผาไปด้วย แล้วก็ทำหมักไว้เป็นปุ๋ยด้วย แต่หมักเป็นปุ๋ยนี่ก็ถ้า เยอะเกินไปก็จะเป็นเชื้อเพลิง อย่างที่ผ่านมานั้นเป็นเชื้อเพลิง ไฟก็ไหม้ลามมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย ไหม้ตรงนั้นไหม้ศาลานู้นไปหลังหนึ่ง เคยผ่านไม่ผ่านมาไหม้อยู่เกือบทุกปีเนาะ ไฟไหม้เกือบทุกปี ตอนนี้ได้เก็บได้ทำแล้วก็ดูสะอาดดีนะสะอาดดี เดินมาก็มี เห็นแล้วก็มีความสุข นะเดินได้ไม่เห็นก็มีความมีความสุข ร่มรื่นร่มเย็นตรงนี้ครับ ในบรรยากาศ อากาศเย็นๆฤดูหนาวนี้เนาะ ถึงแม้มีแดดออกมาก็ยัง ร่มเย็นสบาย แต่ก็ยังมีใบส่วนหนึ่งที่ยังเก็บไม่หมดนะ เก็บไม่หมดก็ยังรกอยู่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวโอกาสต่อไปก็จะเก็บต่อไปให้ให้เรียบร้อย คือถ้าทำเองก็จะเหนื่อย เหนื่อยมากไม่ใช่เหนื่อยธรรมดาเหนื่อยมากเลย เพราะใบไม้เยอะพื้นที่ก็กว้าง กว้างครับอันนี้ตอนนี้ก็ดูแล้วก็สะอาดดี แต่ยังไม่เรียบร้อยดีเนาะ ก็ยังดีกว่าไม่ทำเลย ไม่มีตามหลวงปู่มาด้วยเหรอ <laughs> มีตามมาด้วยครับ ก็ เด็กๆเขา อืม ไม่มีใครเป็นที่พึ่งก็ได้เนาะเขาก็ คนไหนที่เป็นที่พึ่งเขาได้ ให้ความรักให้ความอบอุ่นเขาได้เขาก็เดินก็จะมา คลอเคลียตามมาด้วย มองดูแล้วก็ร่มรื่นดีเนาะครับ เป็นธรรมชาติร่มรื่น ป่าไม้ไม้ไผ่เย็นสบาย ข้างบนนู้น ก็มีร่ม ร่ม ต้นลานต้นลานป่าลานใบลานที่เขาไปเขียน ทำคัมภีร์ทำคำทำเป็นคำ ธรรมะทำเทศนะ สมัยโบราณก็ใช้ใบลานนี่แหละนะ ตอนนี้เป็นแม่น้ำวัง แม่น้ำวังตอนนี้น้ำเหลือ ไม่ถึงครึ่งไม่ถึงครึ่งนะ ถ้าหน้าน้ำก็น้ำมันก็จะขึ้นมาตอนนี้ แม่เมียตามหลวงปู่มาเต็มเลยครับ หลวงปู่ก็ นำภาพบรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นของพุทธสถานพระบูชาให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ เข้ามาเพิ่งมาเพิ่มมาเปิดเจอหรือว่ามา มาพบในคลิปของวัดโป่งชัยนะเขาสามารถพิมพ์ไปดูย้อนหลังได้นะ พิมพ์ไปดูย้อนหลังได้ พิมพ์ไปเลยว่าวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปางในใน YouTube นะ ก็จะขึ้นมาเลยนะ หรือว่าใน Google ก็ได้พิมพ์เข้าไปก็จะเจอ อันนี้เป็นกุฏิพระอาจารย์ธงชัยตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวจะมีพระ จากวัด ในอำเภอแม่ทะ จะมาอยู่ด้วยเนาะแต่ก็ยังไม่ทราบว่าท่านจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็ เรามาดูก่อน ถ้าถ้าถ้าท่านอยู่ไม่ได้ ถ้าท่าน ไม่ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร ก็เราเราให้เขามาดูก่อน เขาอาจจะไม่รู้ว่าเรายังไม่รู้กันว่าท่านจะชอบแมวชอบแมวชอบธรรมชาติหรือไม่นะ พระบางรูปก็ ก็อยู่ได้บางรูปก็อยู่ไม่ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับ พระแต่ละรูปว่า มี ใจชอบทางไหนนะครับ แต่อยู่ที่นี่ต้อง เป็นคนที่รักธรรมชาติ เก็บกวาดใบไม้ ดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติก็ต้องมีเมตตาต่อ ทุกๆชีวิตด้วยนะ ทั้งหมูหมากาไก่ สัตว์ทั้งหลายก็ต้องดูแลกันไป ครับวันนี้หลวงปู่ นำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ ยังมีอีกหลายส่วนหลาย เยอะอยู่นะต้องทำตัวเรื่อยๆ ถ้าเว้นไว้ก็จะ เกิดสะสม พอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้า มีเวลาก็ต้องทำนะ หลวงปู่ก็ทำ ตอนนี้ก็เริ่ม ทำไปบ้าง ตามเวลาที่มีอยู่ และก็ตามสังขารที่ จะทำไหวนะ แต่ถ้ามีพระมาอยู่ร่วมด้วย พระที่พอทำไหวก็ดี ตอนนี้หลวงปู่อยู่กับพระอาจารย์บุญธรรมพระอาจารย์บุญธรรม ท่านทำไม่ได้เลย เพราะในห้องกุฏิท่านท่านก็ยัง ไม่ได้ทำความสะอาดเก็บกวาดไม่ไหว ฉันข้าวแล้วก็พักผ่อนฉันข้าวแล้วก็ เพราะท่านเป็นพระผู้ป่วยนะเรียกว่าพระผู้ป่วยพระ ผู้อาพาธ ป่วยติดเตียง ไม่ไม่ถึงกับติดเตียงก็ยังเดินไปไหนได้อยู่แต่ว่าเดิน ไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวค่อยทำต่อไปนะอันนี้ หยุดพักไว้ก่อนเดี๋ยวมีภารกิจต้องไป เดี๋ยวรอรถในระหว่างที่รอรถก็นี่ถ่ายภาพให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ ถ่ายไปรอบๆด้านนี้ก็ร่วงอีกแล้วนะ ครับตรงนี้เดี๋ยวรอ งบประมาณ <laughs> มีงบมีปัจจัยพอก็จะ กั้นตะข่ายตรงนี้นะ กั้นตะข่ายไม่ให้ไก่เข้าไป ขับถ่ายในนี้นะตอนนี้ไก่เข้าไปนอนอยู่นี้ เขานอนอยู่ไม่กี่ตัวนอนอยู่นี่สี่ตัวเท่านั้นเอง มีตัวผู้สามตัวตัวเมียหนึ่งตัวนอนตรงนี้แล้วเขาก็ถ่ายมาทุกวันทุกวันทำให้เลอะเทอะหมดเลย เป็น มูล ของไก่ หรือขี้ไก่นั่นนะครับ ดูแล้วไม่ ไม่เหมาะสมเนาะ ก็จะเก็บกวาดให้เรียบร้อย ครับ เข้ามาตอนนี้ถ้าเก็บแล้วก็ดูสวยงามสะอาดสะอ้านดีนะครับ เข้ามาเห็นก็ ดูแล้วมีความสุขใจ เข้ามาแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านดูแล้วเห็นแล้วมีความสุขเนาะ ร่มรื่นชุ่มชื่นร่มเย็น สะอาดสะอ้านดี เข้ามาปฏิบัติธรรมปฏิบัติจิตภาวนา เดินสวดมนต์ภาวนา รำลึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสังเวชนียสถาน ให้ กราบสักการะ สถานที่ประสูติ ตรัสรู้ปฐมเทศนาและปรินิพพาน ให้กับทุกคนทุกท่านที่ได้เข้ามาได้เข้ามากราบสักการะรำลึกถึง พุทธคุณ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับสำหรับคืนนี้ก็ขอนำ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอ อานิสงส์ผลบุญทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ